ขันธ์ห้ามีอัสสาทะอาทีนวะและนิสรณะ ภิกขุทั้งหลายถ้าหากอัสสาทะของรูปจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่กำหนัดยินดีในรูป ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะอัสสาทะของรูปมีอยู่สัตว์ทั้งหลายจึงกำหนัดยินดีในรูป ภิกขุทั้งหลายถ้าหากอาทีนวะของรูปจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่เบื่อหน่ายจากรูป ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะอาทีนวะของรูปมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายจากรูป ภิกขุทั้งหลายถ้าหากนิสรณะของรูปจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่ออกพ้นไปได้จากรูป ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะนิสรณะของรูปมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงออกพ้นไปได้จากรูป ภิกขุทั้งหลายถ้าหากอัสสาทะของเวทนาจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่กำหนัดยินดีในเวทนา ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะอัสสาทะของเวทนามีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงกำหนัดยินดีในเวทนา ภิกขุทั้งหลายถ้าหากอาทีนวะของเวทนาจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่เบื่อหน่ายจากเวทนา ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะอาทีนวะของเวทนามีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายจากเวทนา ภิกขุทั้งหลายถ้าหากนิสรณะของเวทนาจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่ออกพ้นไปได้จากเวทนา ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะนิสรณะของเวทนามีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงออกพ้นไปได้จากเวทนา ภิกขุทั้งหลายถ้าหากอัสสาทะของสัญญาจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่กำหนัดยินดีในสัญญา ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะอัสสาทะของสัญญามีอยู่สัตว์ทั้งหลายจึงกำหนัดยินดีในสัญญา ภิกขุทั้งหลายถ้าหากอาทีนวะของสัญญาจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่เบื่อหน่ายจากสัญญา ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะอาทีนวะของสัญญามีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายจากสัญญา ภิกขุทั้งหลายถ้าหากนิสรณะของสัญญาจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่ออกพ้นไปได้จากสัญญา ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะนิสรณะของสัญญามีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงออกพ้นไปได้จากสัญญา ภิกขุทั้งหลายถ้าหากอัสสาทะของสังขารทั้งหลายจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่กำหนัดยินดีในสังขารทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะอัสสาทะของสังขารทั้งหลายมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงกำหนัดยินดีในสังขารทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายถ้าหากอาทีนวะของสังขารทั้งหลายจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่เบื่อหน่ายจากสังขารทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะอาทีนวะของสังขารทั้งหลายมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายจากสังขารทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายถ้าหากนิสรณะของสังขารทั้งหลายจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่ออกพ้นไปได้จากสังขารทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะนิสรณะของสังขารทั้งหลายมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงออกพ้นไปได้จากสังขารทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายถ้าหากอัสสาทะของวิญญาณจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่กำหนัดยินดีในวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะอัสสาทะของวิญญาณมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงกำหนัดยินดีในวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายถ้าหากอาทีนวะของวิญญาณจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่เบื่อหน่ายจากวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะอาทีนวะของวิญญาณมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายจากวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายถ้าหากนิสรณะของวิญญาณจักไม่ได้มีอยู่ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่ออกพ้นไปได้จากวิญญาณ ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะนิสรณะของวิญญาณมีอยู่ สัตว์ทั้งหลายจึงออกพ้นไปได้จากวิญญาณ